สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องน้องแอนรถถังนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ วันนี้อยู่ที่ทุ่งนานะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้พาทุกท่านมารับชมนะคะ ถอนกล้านะคะ ถอนกล้าไปดำนานะคะ ทุกท่านค่ะ นี่นะคะ ก็ บางคนเขาก็ไถหว่านนะคะ บางคนเขาก็ ดำนะคะ ใช้วิธีการดำนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาดูใกล้ๆเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะบรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนานะคะ
แท้
สวัสดีค่ะ
แต่งตัวซะเนาะ
<laughs> พาทุกท่านมา ชมบรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนา โอ้
ไลฟ์สดไลฟ์สด โลก้าต้านโควิด
อืม
จ้าสวยสวย
เอาไปดำตรงไหนคะ
เอาไปบ้านบอลค่ะ
ไปไหนนะ บ้านบอล
บ้านบอลค่ะ
อืมนี่นะคะ ทุกท่านค่ะ
จะตามไปถ่ายไหม จะตามไปไลฟ์สดไหมอยู่บ้านบอล
อะไรนะ อยู่บ้านบอล
จ้า
บรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนานะคะ
โอ้ยเย็นสบาย
วันนี้ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีแดด
ไม่มีแดด
ไม่มีแดดนะคะ
ถ้ามีแดดก็แดดนะ
<laughs>
บรรยากาศร่มรื่น ดิเพ่นกันถ่ายรูปแล้วก็ดาบใส่ โอ้ยเอาหน้าไปแล้วเหลือแต่ตูด เอาหน้าสองกล้องไปแล้วเหลือแต่ตูด
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ ไม่รู้จะฝนตกหรือเปล่า <laughs>
ว่าไม่นานแต่มันก็โลกง่ายอยู่
บ่เหลียวดอกยา
โลกเอาอะความทาง
บ่บ่เหลียวดอกยาผู้เห็น
เห็นมันจะได้มีกำลัง
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe สั่นกระดิ่งให้ช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชม บรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนานะคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาทำนาโดยการ หว่านไถนะคะไถหว่านนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเขาไถหว่านนะคะ บรรยากาศสดชื่นนะคะบรรยากาศสดชื่นยามเช้าที่ทุ่งนานะคะ ทุกท่านค่ะ สุดบรรยากาศนะคะบ้านๆนะคะโอ้อากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ของช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ